บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับวันนี้วิชาฟิกห์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่ะเรายังอยู่ในเรื่องของบทตอฮาเราะห์นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเนี่ย ตลอดที่สอนมาเนี่ยครับยังวนเวียนอยู่ในบทที่หนึ่งบทที่สองแล้วก็บทที่สามนะครับ อ่าเพราะอะไรครับคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเพราะทั้งสามบทที่มันเกี่ยวข้องและเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เมื่อรู้จักความสะอาดรู้จักนะยิสรู้จักประเภทของน้ำนะเราก็จะสามารถ ไปเรียนบทต่อไปที่เกี่ยวเรื่องของการอาบน้ำละหมาดได้นะครับวันนี้นะครับคุณครูยังอยู่ในเรื่องของตอฮาเราะห์นะโดยจะวนอยู่ในเรื่องของแบบฝึกหัดนะครับบางแบบฝึกหัดเนี่ยเรา เคยทำไปแล้วนะบางอันก็ยังไม่เคยทำนะครับนะก่อนที่จะเรียนครับโดยปกตินักเรียนชั้น รุ่นพี่เราครับป สอง ถึงป หก นะครับเขาจะอ่านดูอาก่อนนะดังนั้นยกมือขึ้นนะครับพูดตามครูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน ตอนนี้มาในเรื่องของเราครับ เราเรียนไปแล้วครับนะคุณครูย้อนกลับมาทวนให้ว่าความสะอาดเป็นคำถามนะครับ คำถามที่เราจะเจอนะครับว่าถ้ามีคนถามเราว่าความสะอาด หรือว่าตอฮาเราะห์มันคืออะไรนะเราอาจจะอธิบายได้กว้างๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะตอบตามหลักการของอิสลามครับความสะอาดหรือตอฮาเราะห์ก็คือการทำความสะอาดตามศาสนบัญญัตินะที่จะอนุญาตให้ปฏิบัติละหมาดได้ นะ ได้แก่การอาบน้ำละหมาด การอาบน้ำวาญิบการตะยัมมุมและการชำระนะยิสนะครับและการชำระนะยิสโดยเป้าหมายของนักเรียนป หนึ่ง นะครับที่เราเรียนนี่คือต้องการให้แยกได้ว่าอันไหนนั้นเป็น สะอาดสิ่งไหนสะอาดสิ่งไหนเป็นนะยิสนะครับเพราะว่า ความสะอาดเนี่ยครับเป็นพื้นฐานหลักของการทำอิบาดัตเหมือนกันนะถ้าเราสะอาดเรา ทำให้ตัวเองนั้นสะอาดนะครับตัวเราเองเนี่ยก็ปฏิบัติอิบาดัตได้รับการถูกตอบรับนะครับ อ่ะ เมื่อ ผ่านเรื่องความสะอาดมาแล้วครับเราก็ต้องรู้จักสิ่งที่มันตรงกันข้ามนะสิ่งที่ตรงข้ามนั้นเรียกว่านายิสนะครับเราเรียกมันว่านายิสนายิสคือสิ่งสกปรกโสโครก ปฏิกูลหรือสิ่งที่น่าเกลียดตามหลักของชะเราะห์เช่นเลือด อ่ารู้จักนะเลือดถ้าอยู่ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยเราไม่ถือว่ามันเป็นนายิสแต่ถ้าเกิดมันไหลออกมาแล้วครับนะอยู่ที่ไหลออกข้างนอกเนี่ยเราถือว่ามันเป็นนายิสต้องได้รับการล้างเช็ดแล้วก็ล้างนะครับนะ เลือดของสัตว์ทุกชนิดนะครับถือว่าเป็นนายิสถ้ามันไหลออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากินอะไรที่มันปนเปื้อนเลือดได้ไหมไม่ได้นะครับน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะนักเรียนจำได้ไหมครับในนี้เคยมีแบบฝึกหัดในหน้าที่สองนะที่มันมีรูป คนนะครับมีรูปคนที่มีอริยบทท่าทางหลายหลายอย่างนะครับอย่างเช่นมีคนมีเลือดไหลออกมามีคนมีน้ำหนองมีคนที่ปัสสาวะอยู่นะมนุษย์ไม่ใช่นายิสนะครับไม่ใช่สิ่งสกปรกสิ่งที่ออกมาจากร่างกายมนุษย์นะครับเช่นเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเราถือว่ามันเป็นนายิสนะครับซากสัตว์ที่ไม่ได้เชือดไม่ได้เชือดหมายถึงไม่ได้เชือดตามหลักการของอิสลามสิ่งเหล่านี้ซากสัตว์เหล่านี้ถือว่าเป็นนายิสเช่นสัตว์ที่มันตายเองนะครับ โดยกำหนดว่ามันเป็นสัตว์บกนะครับสัตว์ที่มีปีกนะครับยกเว้น สัตว์น้ำนะเช่นสัตว์ทะเลทั้งหลายนะครับแล้วก็ตั๊กแตนนะที่ถ้าตายเองไม่ถือว่ามันเป็นนายิสนะครับสิ่งที่เป็นนายิสก็คือสัตว์ที่มันเป็นสัตว์บกและสัตว์ปีกเช่นวัวควายนะไก่นะครับนี่เราจะกินอาหารเราจะซื้ออาหารกินนะครับไก่ทอดไม่ได้กินได้ ทุก ชนิดนะครับไก่ที่กินได้คือไก่ที่เชือดผ่านหลักการของอิสลามนะผ่านหลักการอิสลามแล้วนะครับจะต้องมีการล้างให้ถูกต้องตามหลักการอิสลามนี่การล้างครับเราทำความสะอาดนะเมื่อเรามีไก่นะซื้อไก่มาจากโรงฆ่าสัตว์ของอิสลามนะครับเราจะต้องมาทำความสะอาดกันด้วยเวลาเราทำอาหารเพราะว่ามันมีอะไรอยู่มันมีเลือดอยู่นะเราล้างทำความสะอาดด้วยน้ำมุตตลัก หนึ่งที่ใดจากเจ็ดชนิดนะ น้ำมุตลักมันมีอะไรบ้างครับจำได้ไหมนะน้ำฝนน้ำค้างสองน้ำทะเลสามน้ำตาน้ำสี่น้ำหิมะน้ำแข็งห้าน้ำบ่อหก หก น้ำลูกเห็บ เอาใหม่ใหม่คุณครูหนึ่ง น้ำฝนน้ำค้างสองน้ำทะเลสามน้ำแม่น้ำสี่น้ำหิมะน้ำแข็งห้าน้ำบ่อหกน้ำตาน้ำเจ็ดน้ำลูกเห็บนะทั้งเจ็ดชนิดเนี่ยครับเป็นหนึ่งจากน้ำมุตลักที่ตัวมันเองนั้นสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้เราใช้น้ำประเภทเหล่านี้แหละครับมาทำการล้างนายิสนะครับ มาดูครับ มาดูอันนี้เคยเห็นแล้วหนึ่งรอบนะครับจริงๆเนี่ยมันจะเป็น แบบเก็บคะแนนนักเรียนนะคุณครูเนี่ยให้คำสั่งว่าให้นักเรียนเนี่ย กากบาททับอันที่มันเป็นสิ่งสกปรกนะครับสิ่งสกปรกนะสกปรกตามที่ศาสนากำหนดนะบางอย่างเนี่ยสกปรกก็จริงครับแต่ว่าก็ไม่ถือว่ามันเป็นนายิสอ่ะอันแรกครับปลาสกปรกไหมไม่สกปรกนะครับ อันที่สองหมาอันนี้มันเป็นนายิสอันที่สามตะกแตนใช่ไหมครับไม่ใช่สี่หมู ใช่นายิสแล้วก็กากบาทแบบนี้ให้นักเรียนจำจากภาพนะครับ อ่าห้าอุจจาระ สกปรกมดแมงมุมใช่นายิสไหมครับไม่ใช่นกก็มันตายของมันถ้าเกิดมันตายแหละครับถึงมันจะเป็นนายิสนะเนื้อวัวที่ผ่านการเชือดตามหลักการของอิสลามก็ไม่ใช่นายิสนะครับเลือดเป็นนายิสแพะแกะไม่ใช่นายิสจิ้งจกจิ้งจกใช่ไหมครับจิ้งจกนั้นสกปรกตามความรู้สึกของเราแต่มันเป็นนายิสใช่ไหมมันไม่ใช่นายิสช้าง ใช่ครับลูกชิ้นหมูนะครับดูสภาพที่ไม่มีสภาพของความเป็นหมูอยู่นะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับลูกชิ้นแต่เชื้อลูกชิ้นเนื้อนั้นทำมาจากลูกชิ้นจากจากหมูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นนายิสนะหมูถ้าอยู่ในสภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับถึงมันจะมาในรูปแบบอะไรก็ถือว่าเป็นนายิสอาจจะเอาหนังมาทำรองเท้ารองเท้านั้นก็ถือว่าเป็นนายิสอ่ะมาดูที่แบบฝึกหัดนักเรียนนะครับหน้าที่สามแบบหัดที่อ่าหน้าที่สามแบบหัดที่สามและสี่ นะ อ่าข้างบนครับ จริงๆมันเลขเห็นเลขสามอยู่เขาให้เราอ่านนะครับให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะอันนี้เป็นภาษามาลายูกาบาราเซฮัน อิยอและ สุจี ดาริปะดอฟาร์การอนะยิสนะเอาอีกรอบนะครับกาบาราเซฮันอิยอและสุจีดาริปะดาฟาร์การอนะยิส ความสะอาดคือการสะอาดจากบรรดาประการที่เป็นนะยิสครับสะอาดจากนะยิสนั่นแหละครับถือจะถือว่าเป็นความสะอาดนะอ่ะข้อสี่อันที่สี่ครับจงเขียนคำต่อไปนี้ทำยังไงนะเขียนตามคุณครูเลยนักเรียนในนี้ก็จะมีต้นแบบให้ครับนะอันแรกต่อฮารอ อ่าเป็นภาษาอาหรับแปลว่าความสะอาดเช่นกันอันที่สองกะบาระเซฮันก็ เป็นภาษามาลายูก็แปลว่าความสะอาดนะเขียนตามคุณครูเลยครับ นะต่อ ฮา รอ อ่าเขียนตามอย่างนี้นักเรียนเขียนตามกันไป เขียนได้ไหมครับ ลองหัดเขียน บาราเซฮันนะเขียนไม่ได้ไม่เป็นไรครับนะเพราะว่า เจตนาจริงๆจะให้นักเรียนแยกให้ได้นะครับว่า อายิสคืออะไรความสะอาดคืออะไรแล้วก็สามารถบอกได้ว่าตอฮารอนั้นมันแปลว่าอะไรครับกาบาราเซฮันนั้นแปลว่าอะไรถ้านักเรียนเขียนได้เขียนไปเลยถ้าเขียนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับนะถ้าเขียนได้ก็เขียนเพราะเราก็ต้องหัดนะเราบอกว่าเราทำไม่เป็นเราก็ต้องหัดให้เป็นนะครับ เขียนไปเขียนตามคุณครูไปเลยครับ มันอาจจะไม่สวยหน่อยนักเรียนเพราะคุณครูเนี่ยไม่ได้ใช้ปากกาไม่ได้ใช้ดินสอนะ อ่าดูนะอ่าคุณครูเขียนเสร็จแล้วครับอาจจะดูยึกยือไปนิดนึงนะครับนะเขียนแล้วก็เมื่อเราได้อ่านเราได้เขียนนะเราได้เข้าใจแล้วเราจะจำในสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อเราจำครับเราก็จะสามารถนำไปปฏิบัตินะได้ถูกต้องนะครับวันนี้คุณครูฝากไว้ตรงนี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ